ใครว่าหูฟังเกมมิ่งต้องหน้าตาเดิมๆ Black Shark ท้าชน AirPods Max ด้วยดีไซน์สุดล้ำแต่ซ่อนฟีเจอร์ที่เกมเมอร์ต้องร้องว้าว หลายคนอาจจะมองว่าหูฟังดีไซน์คล้ายๆกันก็คงให้เสียงเหมือนๆกันแต่เดี๋ยวก่อน Black Shark Fengming S หนึ่ง ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา เพราะเขาจัดเต็มเรื่องคุณภาพเสียงและการใช้งานที่ออกแบบมาเพื่อนักเล่นเกมโดยเฉพาะ Black Shark แบรนด์เกมมิ่งชื่อดังเปิดตัวหูฟังไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดในประเทศจีนที่มีชื่อว่า Fengming S หนึ่ง ซึ่งดีไซน์ภายนอกนั้นชวนให้นึกถึง Apple AirPods Max อย่างมาก แต่สิ่งที่ทำให้ Fengming S หนึ่ง แตกต่างและน่าสนใจคือการปรับแต่งเสียงที่เน้นตอบโจทย์ความต้องการของเหล่าเกมเมอร์รวมถึงความสบายในการสวมใส่ที่ยาวนานต่อเนื่อง สำหรับราคาเปิดตัวนั้นอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น และวางจำหน่ายแล้วผ่านทาง เจ ดี ดอท คอม ใครที่กำลังมองหาหูฟังเกมมิ่งราคาคุ้มค่าต้องห้ามพลาด แล้วอะไรที่ทำให้ Fengming S หนึ่ง เป็นหูฟังเกมมิ่งที่น่าสนใจ สิ่งที่น่าสนใจคือ Black Shark Fengming S หนึ่ง มาพร้อมกับไดรเวอร์คู่ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร แบบเรียบไทเทมที่ใช้วัสดุ ที พี Composite และเคลือบไทเทเนียม ซึ่งช่วยให้เสียงเบสหนักแน่นเสียงกลางนุ่มนวลและเสียงแหลมคมชัด สมจริงนอกจากนี้ยังรองรับระบบเสียง สาม ดี Spatial Audio ที่จะพาคุณดื่มด่ำไปกับมิติเสียงรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาเหมือน หลุดเข้าไปอยู่ในเกมจริงๆ แต่เดี๋ยวก่อนจุดเด่นไม่ได้มีแค่นั้น เทคโนโลยี Active Noise Cancellation เอ เอ็น ซี ของ Fengming S หนึ่ง สามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้สูงสุดถึง ห้าสิบสอง เดซิเบล ทำให้คุณไม่ต้องกังวลกับเสียงรบกวนภายนอก และยังมีไมโครโฟน เอ เอ็น ซี ถึง ห้า ตัวที่ช่วยให้เสียงพูดของคุณคมชัดลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมาะสำหรับการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมในเกม นอกจากนี้ยังมีโหมด Low Latency ที่มีค่าความหน่วงเพียง หกสิบ มิลลิวินาทีเท่านั้น ทำให้การเล่นเกมออนไลน์เป็นไปอย่างราบรื่นไม่มีอาการดีเลย์ให้หงุดหงิดใจ การเชื่อมต่อก็สะดวกสบายไม่แพ้กัน Fengming S หนึ่ง รองรับ Bluetooth หกจุดศูนย์ เพื่อการส่งสัญญาณที่รวดเร็วและประหยัดพลังงานพร้อมฟีเจอร์ Wireless Sync ที่ช่วยให้คุณสลับการเชื่อมต่อระหว่างสมาร์ทโฟนและคอมพิวเตอร์ได้อย่างง่ายดาย และถ้าหากต้องการเชื่อมต่อแบบมีสายก็มีสาย Auxiliary ยาว หนึ่งจุดสอง เมตรมาให้ในกล่อง แบตเตอรี่อึดทนใช้งานได้ยาวนาน ภายในตัวหูฟังติดตั้งแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งพัน มิลลิแอมป์ ที่สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ชั่วโมง เมื่อปิด เอ เอ็น ซี และราว แปดสิบ ชั่วโมง เมื่อเปิด เอ เอ็น ซี ใช้เวลาในการชาร์จเต็มประมาณ สองจุดสอง ชั่วโมงผ่านพอร์ต ยู เอส บี ซี พร้อมระบบป้องกันความร้อนการชาร์จเกินและไฟฟ้าลัดวงจรมั่นใจได้ในความปลอดภัย ดีไซน์ที่ใส่ใจในทุกรายละเอียด ดีไซน์ของ Fengming S หนึ่ง ถูกออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบาและสวมใส่สบายด้วยวัสดุหนังโปรตีนเนื้อนุ่มและโครงตาข่ายระบายอากาศที่ช่วยลดความร้อนขณะใช้งานก้านคาดศีรษะสามารถปรับระดับอัตโนมัติตามรูปทรงศีรษะส่วนบานพับหูฟังสามารถหมุนได้ เก้าสิบ องศาทำให้พับเก็บได้สะดวก มีให้เลือกถึง สอง สี หูฟังรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีคือ Stardust Silver และ Shadow Black รองรับ เอส บี ซี และ เอ ซี Code พร้อมโปรไฟล์บลูทูธครบชุดทั้ง เอช เอส พี เอช เอฟ พี เอ สอง ดี พี AirWork และ BLE แต่ตรงนี้อาจจะมีความเห็นต่าง บางคนอาจจะมองว่าดีไซน์ที่คล้ายกับ AirPods Max นั้นเป็นการลอกเลียนแบบหรือเป็นการนำแรงบันดาลใจมาใช้ คุณคิดเห็นอย่างไร และฟีเจอร์ที่ Black Shark ใส่มาให้จะสามารถสู้กับแบรนด์ดังอื่นๆในตลาดได้หรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย